ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนลิเวอร์พูลใจชื้น โคดี้กัคโปพร้อมเป็นตัวเลือกชะเอเวอร์ตัน โคดี้กัคโปเจออาการบาดเจ็บตรงหัวเข่าในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์จนต้องพักรักษาตัว และได้ถอนตัวจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตอนช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมา โดยกัคโปใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหงส์แดงเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีซึ่งต้นสังกัดมีคิวจะเจอกับเอเวอร์ตันช่วงค่ำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และเจ้าตัวมีลุ้นที่จะได้กลับมาลงสนาม ขณะเดียวกันในการซ้อมมื้อล่าสุดนั้นไม่มีเตียโก้อัลคันตาราที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับแอนดรูโรเบิร์ตสันที่เจ็บตรงหัวไหล่จากเกมทีมชาติ ในขณะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลบางคนถูกทีมชาติเรียกไปติดทีมเพื่อรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในขณะที่บางคนก็พยายามเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บให้ทันในเกมที่จะเล่นกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ ในขณะที่บางคนในช่วงพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติเกือบสองสัปดาห์ก็พักผ่อนเต็มที่เพื่อฟื้นฟูร่างกายเพื่อเตรียมกลับสู่การแข่งขันที่กำลังจะมาถึง แต่กับบางคนในช่วงเวลาเดียวกันก็พักผ่อนอย่างชิวๆ เช่นเคอร์ติสโจนที่อุทธรณ์โทษใบแดงไม่ผ่าน และต้องพักยาวต่อไป เป็นไงผิวสีแทนของฉันดูเป็นยังไงบ้างล่ะพวกเชดใช้เวลาได้มีค่ามากจริงๆ เคอร์ติส เห็นแบบนี้แล้วเราก็ใจชื้นขึ้นมาทันที ฮ่าฮ่าฮ่าแนวทางการเฟ้นหาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันเมื่อต้องเจอการแข่งขันที่สูงขึ้น ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาจไม่ได้เป็นข่าวฮือฮามากนักที่ลิเวอร์พูลจัดการคว้าตัวดาวรุ่งอย่างฮาวิโอเว่น เทรเอนโยนี่และอามารานาโลเข้าสู่ทีมแต่การเซ็นสัญญาทั้งสามคนนี้ก็เผยให้เห็นถึงกลยุทธ์ระยะยาวของสโมสร เช่นเดียวกับการเข้ามาของผู้เล่นดังๆคนอื่นๆบนทีมชุดใหญ่ โอเว่น สิบสี่ ปี เอนโยนี่ สิบหก ปี และนาโล สิบหก ปี ถูกดึงจากสโมสรระดับพรีเมียร์ลีก วูฟเลสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ตามลำดับ โปรไฟล์ของพวกเขาทั้งหมดเหมาะสมกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการ ถึงตอนนี้นาโลถูกโปรโมทเข้าทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว และผลงานของชุด ยู สิบแปด ภายใต้การดูแลของมาร์คบริดวิลกินสันรั้งอยู่รองจ่าฝูง โดยเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ เจ็ดต่อหนึ่ง เอนโยนี่เบิกสกอร์แรกก่อนที่จะยิงอีกลูกในอีกสองนาทีต่อมา จากการที่สหราชอาณาจักรถอนตัวจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เมื่อปี สองพันยี่สิบ ตามกฎเกณฑ์ที่ระบุไว้คือไม่อนุญาตให้แต่ละสโมสรดึงตัวผู้เล่นต่างชาติที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้ามา สเตฟาน บายสติดที่ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด คือนักเตะนอกประเทศที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะคนสุดท้ายที่ย้ายมาอยู่สโมสรก่อนที่จะเกิดบริซิต แล้วนับแต่นั้นมาการให้ความสำคัญต่อการสรรหาผู้เล่นในกองอังกฤษก็มีมากขึ้นกว่าเดิม แมตต์นิวเบอรี่หัวหน้าฝ่ายสรรหาทีมอะคาเดมี่เป็นผู้ที่รับการยอมรับมากๆ อเล็กซ์อิงเกิลโทผู้จัดการทีมอะคาเดมี่ไม่เพียงแค่สนใจการเฟ้นหาผู้เล่นท้องถิ่นแถบตะวันตกเฉียงเหนืออังกฤษมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในสกอตแลนด์และไอร์แลนด์เหนืออีกด้วย นอกจากนี้แผนงานของพวกเขายังเน้นเป็นพิเศษเจาะจงว่าเป็นเด็กๆที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป ที่เคยเล่นในระดับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สิบสี่ ปี และ สิบหก ปี โดยนักเตะเหล่านั้นจะต้องมีสิทธิ์ย้ายออกจากต้นสังกัดของพวกเขาได้ด้วย หลังจากทำการวิเคราะห์คลิปวิดีโอไปดูเกมด้วยตัวเอง และทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนั้น ทีมแมวมองจะเอาชื่อแข้งที่เป็นเป้าหมายมารวมกัน รวมถึงจะพิจารณาบุคลิกของนักเตะเหล่านั้นด้วย เพื่อจะระบุว่านักเตะคนไหนที่สามารถรับมือกับความกดดันของการเล่นให้สโมสรที่ดังระดับโลกได้ และสามารถเล่นเกมระดับเยาวชนหลายต่อหลายนัดได้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องคุยกับนักเตะผู้ปกครองของพวกเขาและเหล่าเอเย่นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเล่นให้ลิเวอร์พูล ทีมงานของนิวเบอรี่สามารถเอานักเตะที่ก้าวจากอะคาเดมี่ขึ้นไปเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้มาเป็นตัวอย่างเพื่อโน้มน้าวใจคนเหล่านั้นได้ คนที่อยู่กับอะคาเดมี่มาตั้งแต่แรกๆอย่างพวกเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เคอร์ติสโจน เจเลโอคอนซาและเบนโดกเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ ส่วนนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ถูกดึงมาจากที่อื่นและถูกปลูกปั้นเลี้ยงดูจนขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ในตอนนี้อย่างไบสติดกับฮาวิเอลเลียตก็เป็นกรณีตัวอย่างที่ดีเหมือนกัน การชิงตัวนักเตะดาวรุ่งในย่านตะวันตกเฉียงเหนือมันเต็มไปด้วยความดุเดือด เพราะทีมในย่านนั้นมีทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วย ขณะที่เอเวอร์ตันกับสโมสรท้องถิ่นในลีกระดับที่ต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะเอาดาวรุ่งเก่งๆในย่านท้องถิ่นมาอยู่กับทีมของพวกเขา ถึงอย่างไรลิเวอร์พูลมองว่าตัวเองเป็นสถานที่ในฝันของบรรดานักเตะดาวรุ่ง แรงผลักดันในการดึงเด็กๆมาร่วมทีมของลิเวอร์พูลไม่เคยลดลง พวกเขาดึงตัวบ๊อบบี้คลาร์กจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ ส่วนเคทกอร์ดอนมาจากดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยราคาที่ใกล้เคียงกัน ขณะที่คาลัมสแกนลอนก็ถูกดึงจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ในเงินจำนวน ห้าแสน ปอนด์ รวมถึงเทรนโคเน่โดเฮอร์ตี้ที่มาจากเดอรี่ซิตี้ในไอร์แลนด์ โคเน่โดเฮอร์ตี้เป็นผู้เล่นริมเส้นที่ฝีเท้าดี เขาเป็นตัวแทนชุดเยาวชนทีมชาติไอร์แลนด์และได้ลงเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีกสองให้ลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วเมื่อเดือนสิงหาคม แถมยิงได้ในนัดเปิดตัวอีกต่างหาก มีความหวังอย่างมากว่าเทรนน้อยจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ให้ได้ เหมือนที่โดกทำสำเร็จในวัยแค่ สิบเจ็ด ปี อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นในรุ่นคือเจเดนแดนส์กองหน้าซึ่งเป็นสเกาเซอร์โดยกำเนิด และอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ฤดูกาลนี้แดนส์ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูจาก หก เกมในทีมลิเวอร์พูล ยู สิบแปด และล่าสุดยังได้รับการขัดเกลาจากเอมิลเฮสกีอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูล เมื่อตอนที่แดนส์เข้าไปติดทีมชาติอังกฤษ ยู สิบแปด ปัจจุบันความสนใจไปอยู่ที่นักเตะดาวรุ่งสามรายข้างต้นที่ลิเวอร์พูลคว้ามาตอนตลาดหน้าร้อน โดยโอเว่นวัย สิบสี่ ปีเป็นกรณีศึกษาที่ดีว่าลิเวอร์พูลเดินหน้าแผนงานนี้อย่างไร ในการสอหานักเตะระดับอะคาเดมี่ โอเว่นโดดเด่นมากกับวูฟซึ่งเป็นสิ่งที่แมวมองหลายทีมทราบกันดี เขาแบกอายุเล่นกับคู่แข่งที่อายุมากกว่า สอง ปี แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น โอเว่นก็แสดงให้เห็นถึงจุดเด่นและความเก่งกาจเกินอายุ คนที่ทำงานร่วมกับโอเว่นเผยว่า ตำแหน่งที่ดีที่สุดของดาวรุ่งรายนี้คือการเป็นหัวใจบนแผงแนวรับ และถึงแม้จะโดดเด่นกับการยืนตรงกลาง แต่เขายังสามารถลงล่างไปเล่นเป็นฟูลแบ็กหรือขยับขึ้นไปเป็นกองกลางก็ได้หากถึงคราวจำเป็น ชอน มัลคอมที่ตอนนี้อยู่อัลจาซีราในอาบูดาบี ซึ่งเป็นผู้ที่เคยดูแลโอเว่นระหว่างที่เด็กคนนี้อยู่วูฟเผยกับ The Athletic ว่า ตั้งแต่ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีเขาพัฒนาขึ้นได้ดีเอามากๆ เขามีความสามารถในเรื่องการแข่งขันสูง มีจิตใจที่แข็งแกร่งและทุ่มเทเต็มร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือการรวมกันเป็นทีม บางครั้งคุณก็ต้องเข้มงวดกับเขาจนถึงขั้นสวมปลอกคอไปเลย เพราะความต้องการที่เก่งขึ้นมันแรงกล้ามากๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือความมุ่งมั่นของโอเว่นที่ต้องการจะเล่นในแบบที่ตัวเองขึ้นเกมจากแดนหลัง ทั้งด้วยเท้าซ้ายและเท้าขวา เขาทำงานหนักเพื่อพัฒนาการเล่นเท้าที่ไม่ถนัด เพื่อให้ตัวเองเล่นได้ทุกบทบาทบนแนวรับ และถึงตอนนี้โอเว่นก็ทำได้แบบนั้น ลิเวอร์พูลเห็นด้วยกับเรื่องนั้น มันมีการเจรจาค่าตัวให้อยู่ที่ แปดแสน ปอนด์และข้อเสนอถูกตอบรับในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งนี่เป็นจำนวนเงินที่สูงกว่าค่าชดเชยใดๆ ที่พวกเขาจะได้รับหากการเจรจามันลากยาว ไปจนถึงขั้นที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน วูฟไม่ค่อยเสียนักเตะดาวรุ่งชั้นนำมากนัก และพวกเขาเองก็มีระบบเยาวชนที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามต่อให้พวกเขาจะเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีอะคาเดมี่คุณภาพสูงจนเข้าขั้นระดับหนึ่ง แต่เมื่อมีทีมที่ใหญ่กว่ามาทาบทามนักเตะ พวกเขาก็เจอปัญหาในการพยายามรั้งดาวรุ่งเหล่านั้น โอเว่นได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างเบนไวท์และจอห์นสโตนในเรื่องของการเป็นกองหลังที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ทางด้านนาวโลก็มีลักษณะที่คล้ายกัน เขาเป็นปราการหลังตัวกลางที่ทำได้ดีกับการขึ้นเกมจากแดนหลัง ช่วงเวลาตอนอยู่เวสต์แฮมนาวโลได้รับการขนานนามจากคาร์โลโค อดีตกองหน้าระดับพรีเมียร์ลีกที่ทำงานโค้ชเยาวชนเดอะแฮมเมอร์ว่าเป็นรถโรลส์รอยแห่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ขณะเดียวกันเอนโยนี่ก็ถูกตามติดโดยแมวมองจากสโมสรชั้นนำในอังกฤษ ซึ่งเขาลงเล่นทีม ยู สิบแปด ตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปี โดยผลงานปีก่อนพรีเมียร์ลีก ยู สิบแปด นั้นเอนโยนี่ลงเล่นไป สิบสาม นัดและยิงได้ สอง ประตู ในช่วงอายุเดียวกันหลายคนยกย่องว่าเอนโยนี่เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุด และตอนนี้เขาก็เป็นตัวแทนของทีมชาติอังกฤษ ยู สิบหก กับลิเวอร์พูล ยู สิบแปด เอนโยนี่ทำแฮตทริกในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนกันยายน และตามด้วยอีก สาม ประตูจาก สาม เกมหลังสุด อนาคตของเขาเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น ในช่วงที่ผ่านมาอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเจอปัญหาอยู่บ้างเหมือนกัน อย่างเมื่อเดือนก่อน The Athletic เปิดเผยว่ามีการสอบสวนเป็นการภายใน หลังจากผู้ปกครองของเด็กแสดงความไม่พอใจที่เด็กคนนั้นโดนปล่อยออกจากทีม จนเป็นการแสดงให้เห็นว่าภายในสโมสรมันไม่มีกระบวนการที่ดีพอ แม่ของเด็กที่ถูกปล่อยออกจากทีมยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างอิงเกิลโทบกับหนึ่งในนักจิตวิทยาของอะคาเดมี่ด้วย อย่างไรก็ตามชื่อเสียงอันโด่งดังของอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลหรือความแข็งแกร่งในระบบพัฒนาเยาวชนของพวกเขานั้นถือว่าไร้ข้อกังขา มีการฝึกสอนในระดับสูงและการแนะแนวที่ดีจากอดีตนักเตะในทีมชุดใหญ่หลายคน ระบบพัฒนาเยาวชนของพวกเขาถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้เยาวชนเหล่านั้นก้าวไปอีกระดับได้ โดยที่อิงเกิลโทบมักจะพูดถึงความสำคัญของการสร้างหนทางให้กับนักเตะที่ไม่สามารถก้าวไปติดทีมชุดใหญ่ของทีมได้อยู่บ่อยๆ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสร้างรายได้มหาศาลจากผู้เล่นที่สโมสรปั้นขึ้นมาจากอะคาเดมี่ อาทิเนโกวิลเลียมส์ ริอัน บสเตอร์ แฮร์รี่วิลสัน และโดมินิคโซลันกี ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดก็อยู่ในทีมระดับลีกสูงสุดประเทศอังกฤษ ตอนนี้การหานักเตะรุ่นต่อไปที่เก่งๆถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในแต่ละปีมันก็ทำเรื่องเหล่านั้นได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะการแข่งขันที่สูงขึ้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ